พี่น้อง พี่น้องเบิ่งผัก ผักอันใบชะพลูงามงามเลยทุกคน ใบชะพลูครับนี่ สมุนไพรใบชะพลูเนาะ งามครับทุกคน พี่น้อง ถืกฝนแล้วก็ยอดออกเนาะครับเนาะ แต่ผักนางอ่างหญ้านี่ก็บักแข้งเนาะครับเนาะ อันนี้บักแข้งครับ บักแข้งขม เป็นยาทุกคน มันพันธุ์นี่ครับ คนละพันธุ์ พันธุ์หนึ่งมันสิเป็นหนามเนาะครับ เป็นเครือเนาะครับ บักแข้งนี่ครับ มีหลายพันธุ์นี่ครับ เนี่ย เก็บไปกินกับป่นกับแจ่วเนาะ คุณ บักแข้งขมเนี่ย หมากกระดกดีเด้อนะ ลมพัดพายุเข้าเนี่ย เอาไม้มาดามครับทุกคน นี่มันล้ม เนี่ย ไม้มาดาม ก็อยู่ตั้งมาก็บ่ได้เก็บอยู่เก็บกินเฮานี่ครับทุกคน บักแข้งครับ มะแขวงนี่แก้เจ็บคอนะครับเนาะ แก้ไอ เป็นยาสมุนไพรครับ เนี่ย ยาสมุนไพรดีนักแลนะครับนี่ มันธรรมดาครับ กำลังเป็นหน่วยครับทุกคนพี่น้อง บักแข้งไหม เก็บปลูกไว้ ให้อยู่ได้กิน นี่ครับ เป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งผัก โอ้ย มันดีครับทุกคน ผักแข้งนี่ครับ ปลูกไว้ได้อยู่จะกิน อยู่ทางจังหวัด เขตทางอันชัยภูมิทางพุ้น มันบ่เป็นจั่งซี้บักแข้งครับ มันสิเป็นเครือแล้วมีหนามครับ เป็นลูกแดงๆ นะครับ อันนั้นก็ดี เขาไปเฮ็ดอันยาแก้ไอนะครับเนาะ แบบนั้นเขาไปเฮ็ดยาแก้ไอนะครับเนาะ แบบนี้มันก็หลายพันธุ์นะครับ คนละพันธุ์ครับ ตอนแลงๆ อากาศก็ดีครับ นี่ผัก มีซุแนวนะครับ นี่ก็ยานางก็มีผัก เนี่ย เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว อยู่นำฮั้วนำสวนเฮานี่ครับทุกคน โอ้ บ่อยากครับ ได้อยู่ได้กินครับ ซ่อนทำไมครับ ผักใบชะพลูนี่งามคักครับ ใบชะพลู เป็นยาคือกันครับ ยารักษาโรคคือกันครับ เอา คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักเนาะ ผักอันปลูกไว้นี่ครับ ผักใบชะพลูกับบักแข้งขมนะครับ นี่ครับ ตันซ้อนนะครับ งามก็งามครับ พี่น้อง เป็นตาออนซอนแต่นั่น เอาไปกินก็เป็นผักแกล้มก็ได้ เป็นเมี่ยงก็ได้ครับนี่ ผักอันนี้ ใบชะพลูนี่ครับ เป็นได้ทุกหลายอย่างนะครับเนาะ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมา นี่ครับ พามาเบิ่งบักแข้งนี่ครับ คันเบิ่งแล้วชอบก็กดไลค์ให้เด้อพี่น้องครับ พี่น้องมีบ่บักแข้งจั่งซี้อยู่บ้านพี่น้องครับ แข้งพันธุ์นี่มีบ่ หรือจะมีเป็นเครือนะครับเนาะ แต่ละจังหวัดบ่คือกันทุกคนครับ พี่น้องครับ เอา คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับเนาะ อันนี้อัปเดตคลิปมาต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แค่นี้นะครับเนาะ